ก็ทั้งแก๊งนี้นะคะ ก็คือแก๊งฮวกเนาะฮวกก็คือสัตว์ที่
มีแต่หัว
หัวโตอ่ะ
มีแต่หัวนะคะ
มีหางนิดนึง
มันมันคือก่อนจะเป็นกบศูนย์หัวนั่นเองนะคะทั้งสามคน นิยามคำว่าศูนย์หัวที่เราเข้าใจในแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
โหย
ค่ะเริ่มที่ใคร
ช่วยกันตอบละกัน
สูญหัวเหรอ
ชุนหัว
มีความกลัวไง มีความกลัวเป็นเป็นนิด
ที่ตั้ง เป็นเพื่อน
เป็นตลอดตลอด
เออถ้าความเข้าใจแล้วคือชุนหัวจะชอบมีภาพอะไร
อืม
ที่เราคิดจินตนาการมาในหัวเสมอเสมออะไรเงี้ยโดยอัตโนมัติเจอเหตุการณ์ปุ๊บ
แต่ศูนย์หัวไม่ได้มีไม่ได้มีสมองนะ
มีแค่ความคิด
มีแค่ความคิดไม่มี
และความกลัว
คือข้าง
สมอง บางคนคิดว่าเฮ้ยศูนย์หัวดูฉลาดไงดูแบบเอ้ยไอน์สไตน์หรือเปล่า no
โบ โบเลยข้างในมีแต่ภาพอะไรไร้สาระไม่รู้วันวันคิดอะไรแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยในหัวนะมันจะแบบมันอาจจะ
ขยะขยะ ใช้ได้จริงอยู่ประมาณสามเปอร์เซ็นต์
คิดเพื่อเราปกป้องความกลัวหรือเป็นวิธีการที่เราจะรับมือกับมันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค จะสังเกตได้ว่าทั้งสองคนตอบในสิ่งที่ตัวเองคิด <laughs> ที่เป็นตัวเองออกมา ก็ศูนย์หัวสำหรับดิฉันนะคะดิฉันก็คิดว่าเออคนศูนย์หัวจะสนใจกับเรื่องการคิดวิเคราะห์ข้อมูล fact อะไรอย่างเงี้ยกับ
คอวยอ
เออ เป็นมโนภาพอะไรบางอย่างที่เขาเห็นว่าสำคัญในแบบลักษณ์ของเขาอะไรเงี้ย
โอ้ตอบจริงจังมาก
มีความรู้
แล้วความกลัวของแต่ละคนนี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอบช่วยกันตอบช่วยกันตอบ
จุดไว้ที่คำตอบเมื่อกี้
ภาพอะของกระเดือกเป็นภาพ
เป็นภาพใช่ มันรู้สึกว่าพอเรากลัวแล้วถ้าเรามีภาพที่เราจินตนาการแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเหตุการณ์นั้นมันจะได้เกิดขึ้นจริงแล้ว
อืม
หนึ่งสองสามสี่ถ้ามันเกิดขึ้นแบบที่หนึ่งเราจะคิดวิธีแบบนี้ มันจะรู้สึกว่ามัน safe แล้วถ้าแบบอยู่ดีปล่อยโบไปเลยอ่ะมันรู้สึกแบบรู้สึกไม่ปลอดภัยอะรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เรารู้สึกเราต้องการความมั่นคง
ปล่อยโบ
เราจะชอบคิดอะไรของเราขึ้นมาเอง ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่ว่ามันจะต้องมีไอ้พวกเนี้ยรองรับไว้ในหัว
มีคำตอบ
อืม
ใช่
อืมฮึ
มี scenario
ความ ใช่ใช่มีวิธีการรับมือต่าง
อ่า คือ ของมึงก็คล้ายของบีเหมือนกันนะ มันก็ต้องมีภาพอะไรบางอย่างเหมือนกันต้องมีคำตอบต้องมี
ๆเออ
solution
อืม
อืม
เช่นเดียวกัน
อ้าวก๊อปนี่อยากก๊อป
กูก็ศูนย์เดียวกับมึงคำตอบมันจะไปไหนล่ะ
ไม่เขาบอกว่าแต่ละรักไงมันไม่เหมือนกัน
มันก็เหมือนกันมันก็คือความกลัวใช่ไหมล่ะ อะไรนะคำถามคืออะไร
ความกลัวในแบบของเราเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะอ่ะเมื่อกี้หกไปละอ่ะเจ็ดเจ็ด
เออ
เอาแบบเจ็ดอ่ะ
นี่นี่ว่ามันที่มันเหมือนกันก็คือมันอาจจะมีแบบอะไรบางอย่างของแต่ละคนที่มันมันแล้วแต่ว่าแบบความกลัวของแต่ละคนเป็นไงใช่ป่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าวิธีการมันก็เหมือนกันแหละเพราะว่าไม่มีตัวไง
อืม
อืม
ก็ใช้แต่อันเนี้ย ใช้แต่อันเนี้ย
สร้างสร้างคิด
มโนภาพ
เออซึ่งพอแบบไอ้ภาพที่มันจริงหรือไม่จริงไม่รู้อะเราจะโอเคกับมันต่อเมื่อแบบเราได้คำตอบบางอย่าง
คิด อืม
อืม
ซึ่งคำตอบนั้นจริงไม่จริงไม่รู้แหละ
ไม่รู้
อืมฮึอืมฮึ
ไม่รู้แต่ต้องมีใช้คำว่าไม่มีไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
เออ
เออ
เออ ใช่ต้องแบบ ไม่ไม่งั้นมันก็จะคิดอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
ใช่พอมีแล้วเราจบไงเราจะ move ไปต่อได้อะไรเงี้ยเราก็จะหยุดจบที่ปัญหานี้
เออ ใช่ จะต่างจากต่างจากกังวลนะหมายถึงว่ากังวลก็มีแหละ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่กังวลมันจะแบบวนไง
วน
วนกังแล้วก็วนวน
วนอยู่อย่างนั้น กัง
อืม
วนแต่เรากลัวแล้วถ้าเราคิดอะไรมาได้เราของเราเราจบละ
เหมือนถ้าอันนี้ถ้าเราแบบเฮ้ยอันเนี้ยแหละใช่แล้วเรารู้แล้วเรารู้แบบที่มาที่ไปบางอย่างไง
เออเรายึดได้แล้วว่าอันนี้
อืม
อ๋อโอเค
แม่งมีคำตอบแล้วโอเคสบายใจละ
อืมอืม
แบบนั้น
โอเค
ประมาณ
คือพอไวค่อนข้างจะแบบโอเคกับคำตอบไว
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อืม
ไม่ได้ยาวแบบเป็นไทม์ไลน์ยาว
มันไม่ได้
ไม่ไม่งูกินหางขนาด
วนนะใช่
ๆอ่า
นั้น
มันไม่วนอะ
โอเค
อืม
อืม
อืมถามว่าเออได้อะไรหรือเปล่า
ได้ขยะขยะขยะ
เออ
ได้อะไรไหมคะ
เดี๋ยวพูดถึงความกลัวอีกไหมอันนี้เป็นความรู้เป็นความรู้ไปเนาะ
ต้องถามคนดูนะคะ
คนแต่ละลักษณ์ทุกลักษณ์หนึ่งถึงเก้ากลัวหมด
อืม
เนาะเราจะมีความกลัวในแบบของเราแค่นั้นเองหนึ่งก็กลัวสองก็กลัวสามก็กลัวสี่ก็กลัวห้าก็กลัวหกก็กลัวเจ็ดกลัวแปดกลัวเก้ากลัว มันจะมีกิเลสบางอย่างของเรา
อืม
แต่ละลักษณ์ที่ทำให้เรากลัวบางอย่างที่ไม่เหมือนลักษณ์อื่นเนาะอ่ะถ้าเป็นกิเลสของลักษณ์เจ็ดความตะกละจะกลัวไม่ได้มีอิสระในเออในการชิม
อืม อิสระภาพ ตอนแรกอะเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนเอ้ยใครๆก็อยากได้ป่ะอิสรภาพอะหมายถึงว่า protection
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่มันมันฟังดูเหมือนว่ามันก็เป็น
อ่าอ่า
norm ใช่ไหมล่ะอิสรภาพแต่
อืม
อืม
ว่าเคยมีแบบเหตุการณ์ที่มันมันชัดตรงที่ว่าตอนป่วยแล้วต้องกินยา ซึ่ง condition คือต้องกินตลอดไปอะ
อืม
อืม
แล้วแบบเชี่ยต้องทำสิ่งนี้ตลอดไปแล้วถ้าแบบแล้วถ้าเราทำไม่ได้อะหรือแบบต้องตลอดไปเลยเหรอวะไม่อยากได้คำนี้แบบไม่อยากกินตลอดไปทำไงดีไม่แดกแม่งเลย
อืม อ้าว
อืม
สร้างอิสรภาพให้
เอ้า
ก็คือ
ตัวเอง
ก็คือลองดูว่าแบบเอาละถ้าไม่กินน่ะ ไม่ไม่กินเป็นไรไหมก็เลยลองแบบจากที่
ปลดพันธนาการด้วยตัวเองไป
ใช่ ก็เลยลองแบบจากที่ต้องกินวันละเท่านี้เท่านี้ ก็เลยอ่ะลองลดลดเอาไม่กินก็อยู่ได้นี่หว่า
หมอร้องไห้แล้วนะ
ไม่กินก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรทำ
เอออ่า
อ่า ประมาณนี้
อ่ะลักหกกลัวก็เป็นของศูนย์หัวเนาะลักหกกิเลสก็กลัวเหมือนกัน แต่บีก็พูดชัดแล้วเนาะว่าเขาถ้าไม่ได้มีภาพอะไรบางอย่าง ไม่มีคำตอบอะไรบางอย่างมันก็ทำให้ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่
อืม มันจะเป็นอย่างนี้กับแทบจะทุกๆสถานการณ์ แต่ละวันก็เจอตื่นเช้ามาก็ก็กลัว
เป็นประสาท
อืม
เป็นประสาทนั่นเอง
มันไม่ใช่ประสาทมึงมันเป็นกูนั่นแหละ
โอเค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 
มันไม่ประสาท มันมีประโยชน์เด้ออัน
เออเออ
เออ
เนี้ย
เออ
เออ
เออ บางทีมันก็มีประโยชน์
แต่ว่าไม่ได้ไม่งั้นเมื่อวานไม่หยิบกล้วยมาหรอก
เออ
อย่างเช่นอย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยเรามีงานสองที่ที่งานมันเวลามันจะ tight กันมาก มันจะกระชั้นชิดมากเงี้ยแล้วเราก็คิดแล้วแบบอุ๊ยถ้าที่แรกเสร็จไม่ทัน
อืม
เราจะใช้วิธีไหนเดินทาง มันจะแบบมัน auto มากเลยอะ
แล้วก็เดือกออกออกอาการเลยนะว่าแบบ อุ๊ย ชิบหายแล้ว
ใช่แล้วเราจะทำยังไงทำไงให้ทันแล้วถ้าไปไม่ทันจริงๆ
มันชีดมาก
เราจะทำไงต่ออะไรเงี้ยแต่พอคิดในหัวเรียบเรียงได้เสร็จแล้วปุ๊บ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 มันจบแล้วเราก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่
อืม
worst case ที่เราคิดหรอกจริง
อืมอืม
ๆ มันทุกอย่างมัน flow มันทันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแต่มันจะต้องคิดจริง
อืม
ๆ ว่าถ้าไม่ทันหนึ่งถ้าไม่ทันสอง
อืม
แล้วถ้ามัน late มากจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม มี backup
มันจะใช่อันนี้คือเกิดขึ้นสดๆเมื่อเช้า มันจะเป็นเหตุการณ์ในลักษณะนี้ทุกๆวัน
อืม
ใช่แต่ว่าถามว่าเราประสาทไหม
อืม
เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งเนี้ยไม่คิดมันหรือไม่วางแผนอะประสาทกว่า
ก็ยิ่งประสาท
แต่รู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้มีเรื่องเนี้ยมันเป็นปกติมันไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวเองมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เบียดเบียนตัวเองเกินไป เราก็แค่รู้ตัวว่าเราวางแผนเงี้ยเราสบายใจก็ใช้ชีวิตต่อไปประมาณนี้อืม
อืมอืมอืมอ่ะสำหรับกิเลสลักห้านะคะ ก็เป็นความโลภคือตั้งแต่แรกเลยนะ ลองหากิเลสของลักอื่นมาไว้ตัวเองนี่แล้วมันอยู่ได้นานขนาดไหน
อืม
ความโกรธอยู่ได้แป๊บเดียวเพราะว่าอยู่นานๆแล้วแม่งเหนื่อย ความถือตัวก็เหมือนกัน
คือลองลองเอากิเลส
ลองทุกลองกับทุกกิเลสเลยอะไรเงี้ย
ลอง
ลองสังเกตตัวเอง
ฆ่าเวลา ฆ่าเวลาอุ๋งอิ๋งมีงานอดิเรกคือการลองกิเลสฆ่าเวลา
ลองกิเลสในทุก ๆ กิเลสนะคะ โกรธดูเคยโกรธนานที่สุดก็แบบแม่งได้แค่วันเดียวเองวะหรือว่าแป๊บเดียวแล้วก็รู้สึกเหนื่อยอะเสียเวลา
เออ
รักสองก็ดูไม่ได้ถือตัวเยอะก็จักกระเดียม
บ่ไส้บ่ไส้ตัวเองเด้
เออจักรเดียม
เออรักสามเราหลอกตัวเองเราว่าเราทำได้แล้วก็เฮียถ้ากูไม่ได้กูก็ไม่ได้ไงอะไรเงี้ย
เออ กูกูไม่ได้
เออไม่ไหว
เออ รักสี่อิจฉาใช่ไหมเออมันก็มีบ้างอิจฉงอิจฉาแบบนู่นนี่นั่นหวนถึงอดีตแต่มันก็เหมือนเดิม
แป๊บเดียว
เออแบบเดียวอะรักห้าข้ามไปก่อนรักหกความกลัวใช่ไหมอะมันก็กลัวเป็นอาจินอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้เหมือนแบบมี worst case อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีแผนต่อไป เราคิดไม่ออกก็โอเค ปล่อยผ่านก่อนเจ็ดตะกละก็คือตะกะได้แป๊บเดียว
อืม แป๊บเดียวที่สุด
แป๊บเดียวมากๆแปดกำหนัดเออกูก็ไม่ได้สุดขนาดนั้นก็สุดกับบางเรื่องอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ใกล้เหมือนกันนะกับโลภกับกำหนัดอะไรเงี้ยมันก็ทำสุดในคนละเวกันเก้าอะ
ว่า อืม
สว่า
ขาดไม่ได้
ผ่าน ผ่านไม่ได้
สังเกตตัวเองจนมันแบบไอ้เหี้ยรักห้านี่แหละ ความโลภกูอยู่กับมันได้นานมาก
โลกนี่แหละ
ๆ อยู่กับมันได้ตลอดจนแบบขึ้นไม่ได้บางที
two thousand years
เออ later รู้สึกว่ากลัวที่จะไม่ได้รู้อะไรบางอย่างที่เราอยากรู้ ถ้าไม่ได้รู้แล้วรู้สึกมือสั่นแบบ ฉันอยากลอง
อืม
ฉันอยากหาคำตอบ ฉันอยากทำแล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็ลงไปเรื่อย
อย่างที่เห็นลองไม้ใช่ไหมมันจะมีสายแยกอะ
ๆ อืม
เราลองอันที่หนึ่งแล้วโอเคได้คำตอบแล้ว แต่แม่งไอ้เหี้ยมันยังมีสายอื่นอีกอะแล้วอันอื่นมันคืออะไรอะเราก็อยากลองอยากรู้ไปเรื่อยๆ จนมันครบเซตเราก็โอเคสบายใจใช่
อ่าหาคำตอบให้กับ
ประมาณนี้ ความเร็ว
ลองโกรธไหมล่ะ
สุดยอด
ๆอะตัวเองทุกคนลองกดได้นานขนาดไหน
เมื่อเช้ามีนะเหตุการณ์โกรธไปทำงานมา แต่พอออกมาจากที่ทำงานฮะมันลืมไปแล้ว
มันหาย
เออ
มันอ้าวมันไม่ได้โกรธแล้วเนี่ยนึกถึงไปแล้วแบบเออตลกดีว่ะทำไมเขาไม่พูดดีๆวะอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนมันวูบมาแบบวูบแล้วก็
ใช่ฟิวฟิวเลย ไม่ได้แบบเออสงสัยวันนี้คุณป้าคงจะผัวไม่หยอกมั้ง
เออ
อืม
ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
แวบมาเร็วแล้วก็หายไปเร็วมาก
ความ
เคยอยากทำให้มันแบบเชี่ยอยากจะโกรธอะอะไรเงี้ยแบบว่า
ไม่
เคยกูเคยแบบว่า เชี่ยแม่งอยากจะโกรธแบบ
แล้วทำไง
แม่งทำไมทำอย่างนี้กับกูวะไงแล้วแบบสักพักหนึ่งแล้วก็
เจอหน้า ค่ะ
เฮ้ยมันไม่โกรธ มันหายอะไรวะเฮ้ยหายไปไหนวะแม่งจะเรียกคืนไม่ไม่มี
ไม่มาแล้ว
เคยโกรธแบบลองดูเขาทำกันยังไงวะในละครโกรธเอากล่องมาปังแล้วก็ทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
ปาโทรศัพท์
เอ้ยกูเคยปาแต่กูแบบว่าเชียบจะหยิบมือถือแล้วหยิบรีโมท ลงเตียงเลยขนาดรีโมทไม่ยัง
คิดก็คือแบบผ่านไปคิดอยู่ดีว่า เดี๋ยวมันพัง
ไม่คุ้มเลยอะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมือถือกูพัง
เออเออแบบรีโมท
นี่นะครับ
เคยโกรธในหัวแต่ว่ามันไม่ออกมาแบบกูโกรธมากเลยวงกูจะขยี้มึงให้ยับ
เดี๋ยวออกมา ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้
พอ ขยี้มึงไม่ตอบอะไรกู เป็นไงบ้างอะอืม
มันไม่มีตัวไงมันก็เลยไปได้
เออ
ก็ถึงบอกว่าในหัวนี้แม่งมีแต่แบบ
มันใหญ่หัวมันใหญ่มาก แต่ไอ้ที่ออกมามันไม่มีอะไร
ไม่มีพลัง
นี่นะครับ
ประมาณนี้
ความกลัว
มันก็เลย
ของทุกคน
yeah ของฮวก
yeah
โอเคค่ะ จบ
ส่งคลิป
ขอบพระคุณที่ชม EP นี้กัน
บาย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 
เซีย